มีตัง
มีตัง
วันนี้เรากำลังจะพามีตังไปที่
อ๋อ
โอ้ วันนี้นะคะ เรากำลังจะพามีตังไปว่ายน้ำ เป็นการว่ายน้ำ มีตัง
มีตัง
เป็นการว่ายน้ำครั้งแรกของมีตังนะคะว่ายน้ำแบบว่ายน้ำสระ ที่ที่เราจะไปก็คือเพชรชิลคาเฟ่ มีตังจะว่ายได้หรือไม่ได้ มาดูกัน
มาดูกัน
เป็นไงบ้างมีตังตื่นเต้นไหม อ้าวพอมาอยู่ตรงนี้ก็หาย ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
เห่าด้วยในรถเมื่อกี้
จริงเหรอ
เออ
มีตัง ไปปล่อยก็ได้ ปล่อยเลยก็ได้เอาอันนี้ออก ตอนนี้นะคะก็พามารีแลกซ์ก่อน
ก่อนจะลงสระ
ก็พร้อมยังอ่ะ
เอาลงเลย
<laughs> มาเรียกดิ
สระนี้เป็นของคุณแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  อะไรไม่เคยไม่เคย เอ้ย มีตังมาหาพ่อดิ มาทางนี้มาทางนี้
เอาพ่อเร็ว ตัง
มีตัง เอ้ย
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเล่นแล้ว เริ่มสนุกแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็ปล่อยให้มีตังว่ายตัวเดียวไปก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าพอมีหลายคำสั่งนี้ใช่ไหม มันก็จะแบบมันก็ไม่รู้จะฟังใครดู
แต่ว่ามันก็ดู enjoy มากขึ้นกว่าตอน
ตอนแรกๆมันก็แบบเก่งๆเพราะว่าแบบนี่คืออะไรมีตังไม่เคยว่ายน้ำแบบว่ายน้ำเป็นสระแบบที่มันกั้นๆอย่างเงี้ย
เคยเขาเคยเล่นแต่ทะเลไม่ได้ว่ายหรอกเล่น
เล่นเฉยๆแบบมันไม่ได้ลงไปว่ายสามีตังอะลงไปแบบเหยียบๆเล่นเฉย
เดี๋ยวมันก็จะมีน้ำเป่าขน ให้
ๆอาบน้ำเป่าขนคุณ วันนี้ที่เรียกว่าอะไรดิสโมสรปะ
อาจจะ
<laughs> เขาเรียกว่าแบบว่าเป็นร้านอย่างเงี้ยร้านอย่างเงี้ยคือแบบว่า
ได้
หมาเขาเอาหมามาฝากเยอะมากแบบว่าเขาเอาหมามาปล่อยให้ว่ายน้ำอย่างเงี้ยเหมือนแบบส่งรูปเรียนเสร็จทุกคน
จริงเราก็นั่งรอเนี่ยนั่งรอตรงเนี้ยตะเกีย
แบบ นั่งรอตรงเนี้ย
เนี่ยเรานั่งรอตรงเนี้ยแบบรอเลี้ยงลูกอยู่ มีตัง ดอดดอด เอ้ยอะไรอะไรอะไรฮะก็ไปเล่นกับพ่อก่อนดิอีกรอบนึงแล้วก็พี่ก็จะให้เข้า มีตังเก่งจังมีตัง <laughs>
ตอนนี้มีตังก็เข้าห้องเชือดนะคะ คือห้องนี้เนี่ยห้องตรงนี้ แล้วมีตังอ่ะ กดได้ประพรมเว้ยทุกคน มีตังกดได้ประพรมเว้ยมาดูกันว่าออกมาจะเป็นไง
อาบสองตัวเมื่อกี้ อาบนะแล้วก็ให้น้องเป่า
นี่เขาจะมาโผล่ตรงนี้
โอเคค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากร้านเพชรชิลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หลังจากที่เรามีตังอาบน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง
ชั่วโมงหนึ่งแหละ
เราก็ ชั่วโมงหนึ่งเราก็ได้ มีตังตัวใหม่ ฮอตมากฮอตมาก คือมันจะมีเจ้าอื่นเขาแบบว่าเขาก็เอาหมามาว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าอุ้ยมีตังหล่อจังเลยเฮ้ยสุรอเอาหน่อยสุรอสุรอพี่ตังอ่ะมันจะมีความยากอยู่ตรงที่คือเวลาเขาอาบน้ำตัดขนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็ต้องมีเป่าขนมีอาบน้ำมีเป่าขนแล้วก็จะตัดตรงนี้แต่เล็บเขาตัดให้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
แล้วก็เนี่ยเขาจะตัดแบบว่าตรงอุ้งเท้ามันอะแล้วมีตังอะเจ้าของยังไม่ให้เราก็เลยลุ้นกันว่าเอ้ย มีตังจะให้คนอื่นตัดให้หรือเปล่าว่าสรุปก็คือตัดไม่ได้นะคะไม่มีทางตัดได้เลยเอ้ยเป็นไงสนุกไหม โอ้โห ตัวหอมฉุยนะคะเมื่อกี้
ถึงบ้านคงจะหลับ
ถึงบ้านจะหลับเพราะว่าตอนนี้ก็เขาก็ยังดูเหนื่อยๆอยู่เสียงหอบแหกๆๆๆก็เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย